ดาองค์เอกจึงประทานธรรมะ โอสถอันนี้ไว้สำหรับรักษาโรคกิเลสตัณหาภายในใจนั้นให้สงบเย็นลงไป ด้วยจิตตภาวนา คำว่าจิตตภาวนานี้เป็นของเล่นเมื่อไหร่ ให้จิตได้รวมลง ให้เห็นในหัวใจของเราดูที่แต่ละดวงละดวงนี่ ทั้งวันวันนั้น จะมีความกระหยิ่มยิ้มย่องอยู่กับผลของตนที่ ภาวนาได้รับความสงบร่มเย็นนั่นแหละ แม้กาลเวลาจะผ่านไปแล้วแต่อารมณ์แห่ง จิตใจที่ได้รับความแปลกประหลาดอัศจรรย์ในเวลาภาวนานี้จะ มาสัมผัสสัมพันธ์อยู่ที่ใจของเราให้มีความเอิบอิ่มทั้งวันทีเดียวนี่ นี่แหละมันสมบัติของธรรมเป็นสมบัติที่เลิศเลออย่างนี้ใครสัมผัสเข้าไปแล้ว มีความปีติยินดีเอิบอิ่มตลอดเวลาเพียงสมาธิเท่านั้นก็พอใจแล้ว